เดี๋ยวขอแชร์เรื่องเคสแม่นิดนึงค่ะ แม่เป็นความดัน
อืม
แม่มาวันที่ 12 แบบตื่นเต้นมาก กินไปซองหนึ่งพอกลับถึงบ้านปุ๊บ แม่บอกเอามาให้ด้วยนะ
แม่มาจากไหน
แม่บอกเอามาให้ด้วยนะ แม่มาจากบุรีรัมย์ค่ะ
อืม
นั่งรถมาจากบุรีรัมย์บริษัทก็น่ารักมากจ่ายทุกอย่างให้แม่หมดเลย แม่ก็บอกโอเค ถ้ามาอย่างนี้แม่มา ถ้ามาไม่เสียตังค์แม่มา แม่ก็มา แล้วก็เมื่อเช้านี้คือแม่กินไป3วันแรก คือแม่เป็นความดันค่ะ คือความดันอาการของแม่นี่จะแบบจะวูบแล้วก็จะเป็นลม
อืม
พอความดันขึ้นปุ๊บแกวูบแล้วแกจะเป็นลมเลย ก็เลยบอกแกว่าคืออย่างหนึ่งของเราคือให้กินน้ำใช่ไหมคะ กินน้ำแล้วก็พักผ่อนบ้าง กินน้ำแล้วก็พักผ่อนบ้างก็เลยบอกแกบอกว่าให้พักผ่อนแล้วก็กินน้ำคือปรึกษาพี่ปุ้ยตลอดเลยเฮ้ยพี่ปุ้ยอาการที่แม่เป็นอย่างนี้งี้นะ เมื่อเช้านี้โทรไป follow up แม่ แม่ก็บอกว่าดีขึ้นแล้ว
อืม
คือจากอาการวูบแล้วก็ จะแบบเหมือนจะเป็นลมดีขึ้นแล้ว
อืม
แล้วก็นอนหลับด้วยค่ะ love product มาก
อืม โอเค
ขอบคุณ เพราะ เคสนี้คือเคสพ่อค่ะ เคสพ่อมีเคสพ่อด้วย
นี่บางปูยอมไหมเนี่ยบางปูยอมไหมเนี่ย
คือเคสพ่อ
ใครจับเวลาให้หน่อย
คือตื่นเต้นกับพ่อ
อ่ะต่อเลย
อืม
พ่อหนูเป็น คือตอนนี้ได้เป็นคนพิการไปแล้วนะคะจากสายตา
อืม อืม
คือหลอดจอภาพพ่อน่ะแคบลงแคบลงแคบลง จนพ่อมองได้แค่นี้ค่ะ
อืม อืม
ระยะภาพของพ่อมองได้แค่นี้ คือช่วงนี้พ่อจะมองไม่เห็นละ มืดไปหมดเลย พอกินไป3วันปุ๊บพ่อบอกว่า พ่อก็บอกแม่ว่าทำไมมันคือเลนมันขยายขึ้น แล้วภาพมันชัดขึ้น
อ๋อ
เนื่องจากอาการของพ่อคือประสาทตาเสื่อม หนูก็เลยบอกพ่อว่าพ่อสเต็มเซลล์ตัวเนี้ย
อ๋อ
เข้าไปสร้างจุดที่เสื่อมของพ่อ
อืม
กินเถอะ
อืม
เพราะอีกอย่างหนึ่งไม่มีพิษเลยเป็นผลไม้ล้วนๆ
อืม
บอกว่าเป็นผลไม้ล้วนๆเท่านั้นแหละ
อืม
โอเคเพราะพ่อเป็นคนที่ไม่กินอาหารเสริมเลย
อืม อืม
หนึ่งคือกลัวเปลืองตังค์
อืม
กลัวลูกเสียตังค์
อืม
ไม่กิน
เป็นธรรมชาติของพ่อแม่
ใช่ เป็นธรรมชาติ
อืม
คือปิดโมไปก็ให้ที่บ้านไปเลยค่ะ
อืม
15 แพ็ค
อืม
ไม่ต้องคิดอะไรแล้ววันนี้คืออะไรก็แล้วแต่ขอให้ที่บ้านกินก่อน
อืม
ดีใจกับพ่อมากเลย เพราะว่าหลอดจอภาพที่มันเสื่อมของพ่อน่ะ
อืมเริ่มดีขึ้น
มันชัดขึ้น
อื
อืม
ม
มันชัดขึ้นจากการที่ว่าเรา หนูคิดว่าวันหนึ่งถ้าหนูมีตังค์ยังอยากจะไปเปลี่ยน เลนส์ให้แกเลยนะคะ
อ๋อ
ข้างหนึ่งถามราคามาแล้วทั้งสองข้าง 500,000 แต่วันนี้หนูไม่ต้องใช้เงิน 500,000 ค่ะ
อืม
แค่หลักพันจบ
แล้วก็
ขอบคุณค่ะ
กินกันทั้งครอบครัวเลยโมนึงไม่พอแล้วมั้งเนี่ย
โอเคขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
ใช่ใช่ใช่
โมนึงไม่พอ
นะขอบ